สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแบงค์อัตโตตีนะครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fever Plus Score Update ครับ วันนี้เราพบกันวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับที่ 21 มิถุนายน 2567 UEFA EURO 2024 วันนี้เดินทางเข้าสู่วันที่ 8 ของทัวร์นาเมนต์แล้วมาดูผลเมื่อคืนกันครับ เริ่มกันที่กลุ่ม B นัดที่ 2 นะครับบิ๊กแมตช์ครับสเปนเอาชนะอิตาลีไป 1-0 บทสรุปตารางคะแนนล่าสุดกลุ่ม B ตอนนี้จ่าฝูงเป็นสเปนนะครับ6คะแนนอิตาลี3คะแนนแอลเบเนีย1คะแนนและโครเอเชีย1คะแนนนะครับ ไปต่อกันที่กลุ่ม C นัดที่2นะครับสโลวีเนียก็เสมอกับเซอร์เบียไป1-1และอีก1คู่ครับ เดนมาร์กก็เสมอกับอังกฤษไป1-1เช่นเดียวกันนะครับบทสรุปตารางคะแนนล่าสุดกลุ่ม C ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้จ่าฝูงเป็นอังกฤษ4คะแนนเดนมาร์ก2คะแนนสโลวีเนีย2คะแนนและเซอร์เบีย1คะแนนนะครับกลุ่มนี้ลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายครับเอาละครับทีนี้เราจะเข้าสู่ช่วงของ Football Plus Match Day นะครับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์มีแข่งกันอีก3คู่3ช่วงเวลาเหมือนเดิมมาดูกันเลยครับเริ่มตั้งแต่2ทุ่มตรงครับสโลวาเกียนะครับจะพบกับยูเครนนะครับและช่วงเวลาที่2 5ทุ่มตรงครับโปแลนด์จะพบกับออสเตรียครับและปิดท้ายคืนนี้ครับตี 2ตรงนะครับเนเธอร์แลนด์จะพบกับฝรั่งเศสนะครับเอาละครับและนี่คือ3คู่3ช่วงเวลาในค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับติดตามลุ้นตามเชียร์กันได้เหมือนเดิมนะครับและนี่คือ Fever Plus Score Update เดี๋ยวอีกสักครู่รอชมไฮไลท์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้เลยนะครับและพรุ่งนี้เรากลับมาสรุปผลกันเหมือนเดิมผมแบงค์อันโตตีและทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ